สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้ถูกกันมั้ยหรือเปล่าครับอ่า ผลที่ออกวันนี้นะครับ เจ็ดหกหนึ่งกับศูนย์หกครับอ่าให้วันนี้ ศูนย์หกครับบอลออก หกศูนย์อ่าตรงหน่อยครับอ่ามีหกบนครับ ธรรมดาออก แปดสองสามกับเก้าสี่อ่ามีสองครับแต่ว่าสองสี่ วี พี ออกหนึ่งสี่ศูนย์ กับแปดเก้าแปดเก้าตรงนะครับเก้าแปดตรงครับอ่าหนึ่งมีครับ อ่าวันนี้ตรงสองหน่อยครับอ่าพิเศษกับ วี พี ครับ แนวทางหวยฮานอยงวดที่หกทับสิบทับหกสาม อ่าเริ่มแล้วนะครับที่ให้คือสาม สามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามห้าห้า ห้าสองห้าสามห้าหกห้าเจ็ดสองสองสามสองสี่สองห้าสองหกธรรมดานะครับ ให้หกหกศูนย์หกสามหกห้าหกเจ็ด ห้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าหก ศูนย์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 หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หก วี พี นะครับเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่เก้าแปด แปดแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดแปดเก้าสี่สี่หนึ่งสี่ห้าสี่แปดและสี่เก้า อ่าพิเศษนะครับเด่นสามสามหนึ่งครับกับห้าหกครับ ธรรมดาครับหกสามกับศูนย์หนึ่งครับ วี พี ครับเก้าหนึ่งกับสี่แปดครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับรวยๆครับสวัสดีครับ